สวัสดีอีกครั้งนะครับอยู่กับผมนะครับช่อง Fishing Hunter นะครับ วันนี้เขาออกหมาย มาตบปลานะครับปลาช่อนตีปลาช่อนที่เก่านะครับ หมายนี่ตั้งแต่ คลิป ก้อนๆหนานู้นนะครับได้ปลา ตัวหนึ่งนะครับปลาช่อนตัวลังสวย แต่กับได้มาหมายนี่ประมาณ โดนเติบแล้วครับหลายมือแล้ว เอา พอหอดเราก็เขาลองตีเบิ้งนะครับเพื่อสีบ่เป็นการเสียเวลา เพราะว่าอากาศกำลังเย็น อากาศกำลังดีนะครับ เราตีเล่นๆนะครับอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน บ่ค่อยร้อน นะ แล้วพอตีปุ๊บก็ติดละ ปุ๊บหายละนะครับ กัดแล้วกัดแล้วนะครับ มันปุ๊บกัดปั๊บละ ไปมันต้องอยู่นี่แหละผมว่า มาละแต้มแรก แต้มแรกมาแล้วครับแต้มแรก ตัวเต็มเต็มเลยผมว่านี่ ใครตอนยนมาทัน โดนแล้วโดนแล้ว หลุดปะ ตัวใหญ่ปะตัวใหญ่ปะ โอ้นะครับแต้มแรกสวยๆนะครับบ่ใหญ่ นี่นะครับเจอแล้ว ตามหาปลาช่อนนะครับ แต้มแรก อุ้ยเฮ้ยเกือบหลุด จับประมาทพดเดี๋ยวเบ็ดหักอีกง่ายอีก นะครับแต้มแรก มาไว้นะครับ กัด อ๋อกัดบ่ลึกปานใด ไซส์สวยๆนะครับไซส์กิโล ใส่พอถึงโลนะครับ นะครับ ประมาณสัก5 ขีดได้มั้งเนี่ย นะครับ ไซส์5 ขีด ว่าประมาณนี้นะครับ ได้เมนูเผาปลา ช่อน ไปนะครับเดี๋ยวตกอีกสัก แป๊บหนึ่ง เราจังค่อยว่ากันไหมจะมีแต้มที่2นะครับ นะครับมาถึงแล้ว หมายนี่หมายมหาชน มีแต่คนมาหมายนี่ท่านว่าได้ตลอด มาทดสอบเบิ้งนะครับหมายแรก บ่คือเขากะถอยนะครับมื้อนี้ ไปเราย่างมาตีฟังพี่บ้าง อู้ปลาเอียง ปลาช่อนมันจะอยู่ ข้างฝั่งฟังเนี่ย อุ้ยโดนละ โดนละกบสกลนะครับกบสกลทำงานละ เฮ้ยมา อยู่นะครับ อยู่นะครับ กบสกลทำการแล้วแต้มที่สองนะครับ หลังจากแต้มเมื่อกี้เขาไปทูนนะครับไปฟังนู่น มา อึ๊บ โอ้โหตัวบักใหญ่เลย ไซส์กิโลแล้วนี่ โอ้นะครับกบสกล สวยงามนะครับตัวนี้ มาถึงกับใหญ่เหมือนเดิมนะครับประมาณ1 กิโลนะครับใส่กิโลนะครับ ใหญ่กว่าตัวแรกนะ ใหญ่กว่าตัวแรก นะครับ กบสกล กบสกลแผงฤทธิ์แล้วครับ นะครับ ใส่กำลังสวย โอ้ตัวบักใหญ่เลยประมาณ1 กิโลนะครับใส่เนี่ย ไปขออนุญาตแกะก่อนแป๊บนึงนะครับ นี่นะกดกล่องมาทัน มันไปปุ๊บกัดปุ๊บเลยครับกดสกุล แน่นอนนะครับตัวที่แต้มที่3นะครับมันนี่ ยดปุ๊บกัดปั๊บ หลุดบ่ หลุดนะครับ บ่อยู่ โอ้ยบ่อยู่ หลุดนะครับโยนแล้วหลุด ไปเอาไหมนะครับ นึกว่าจะอยู่ บ่อยู่ โยนปุ๊บกัดปั๊บ ติดแล้วติดแล้วติดไม่แล้ว พัน แบตจะหมด เงียบ ไปนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ช่อง Fishing Hunter นะครับเขาก็จะ ขอนะครับปิดคลิป เพียงแค่นี้นะครับผมปลาข้าวได้ปลา กะ2ตัวแล้วครับผม ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่ง เพื่อจะบ่เป็นการพลาด ในการแจ้งเตือนนะครับ แต่ก็จะเป็นกำลังใจนะครับให้ คนทำช่องนะครับ Fishing Hunter นะครับ